โอ้ยป้าอ้อ ออนซอนเห็ดค่ะ เจ้าที่เจ้าทาง เอาอาหารอร่อยอร่อยมาต้อนป้าอ้อ ไม่คิดว่าจะมีเห็ดโคนขึ้นตอนนี้ เจ้าที่เจ้าทางก็คงสงสาร มาไม่ถูกฤดูสักที ป้าอ้อมาได้แค่ห้าวันสี่วันห้าวันเอง เห็ดโคนออกค่ะ เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากเลย พ่อบอกว่า เจ้าที่เจ้าทาง เอาของมาต้อน ปกติแล้วจะไม่ออกฤดูนี้จะไม่ออกช่วงนี้ เขาจะออกช่วงอ่าพฤษภามิถุนา ตอนนั้นออกเยอะมากเลยพี่สาวส่งรูปไปให้ดู ป้าอ้อกับครอบครัวมี plan จะมาไทยช่วงปิดเทอมเด็กๆ ช่วงกรกฎาช่วงนั้นยังเห็ดยังมีให้กินพอมีให้กินอยู่ แล้วก็คิดว่าจะไม่ออกอีกเลย พี่สาวก็อ่าเก็บนึ่งแช่ฟรีซไว้ให้ไว้ให้กิน สรุปแล้วป้าอ้อได้กินเห็ดสดๆค่ะ โอ้ยอิจฉาไหมคะเนี่ย ไม่คิดว่าเห็ดโคนจะออกช่วงนี้ ไม่มีนะคะ หายากนะคะ แล้วไม่ออกไกลนะคะ ออกอยู่ใกล้ๆเตา หลังครัวเลยค่ะ สวนป้าปอย อุดมสมบูรณ์ค่ะ เห็ดโคนก็เก็บกินในสวน เก็บจากในสวนเรานี่แหละ เห็นไหม ออกหลังครัวเลยนะคะ นู่นมันออกไปนู่น อยู่นู่นก็มี ตอนแรกป้าอ้อว่าจะมาเก็บ แม่บอกว่า โอ้ยยังไม่แกง ปล่อยให้มันโต บ่ายๆเราจะแกงกินกินเที่ยงกัน แม่บอกว่า ตอนจะแกงค่อยเก็บ ป้าอ้อออนซอน ป้าอ้อออนซอนมัน <laughs> เลยมาถ่ายให้ดูก่อน เดี๋ยวจะมีคลิปยาวๆ เดี๋ยวจะมีคลิปยาวๆตอนเก็บนะคะ จบด้วยการแกงกินอร่อยๆ เห็ดโคน เห็ดโคนสดๆ แค่นี้ก่อนนะคะ ป้าอ้อป้าอ้อ ทนไม่ไหวอยากอวดค่ะ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางค่ะ ที่เอา เห็ดโคน มาต้อน ป้าอ้ออืม ออนซอน ไม่มีนะคะ เห็ดโคนจะออกช่วงนี้ กำลังผุดขึ้นมาก็มีนะ กำลังผุดขึ้นมาก็มีเยอะเลย ดันดินขึ้นมา โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิป ยาวๆมาให้ชม นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ พอก่อนค่ะ เก็บ เก็บเอา หวานหวานเลย มาจ้า มาช่วยป้าอ้อเก็บเห็ดหน่อย
ดึงบ่ขึ้นนะนิดนุดเหนียว
เหนียวจิ้มเอา
เออ
จิ้มจากน้อยแล้วก็อันนั้นเอามันคาดอยู่ดอกกันเทียมันอยู่ไหนหนู
อืม
ข้ามันนะอย่างอยู่
คาดอยู่
มันมีหากมันอยู่อย่างอยู่
ดอกงามๆเลยค่ะ ขายาวจัง โอ้ ลั่นโกะเลย มันมีเชื้ออยู่ข้างในอยู่เนาะ โอ้ ลากยาวจัง ขาดไปเป็นครึ่งเลยอะ
นะเอาไว้เป็นเสื้อ
อืม ดึงมือเปล่าไม่ โอ้ ดึงมือเปล่าไม่ขึ้นหรอก
เรียบเลยจบพอเก็บแล้วเก็บเลย
เห็ดโคนค่ะ ดอกสวยๆ
เอาหักมือเลย
โอ้โห โอ้ ขาดอยู่ข้างในปล่อยเนาะ ช่างมันมันเป็นเชื้อเนาะ ออนซอนค่ะ ออนซอน ไม่เคยได้เก็บเห็ดโคน เคยเห็นแต่เขาทำคลิปเก็บเห็ดอยู่ในป่า ป้าอ้อได้เก็บเห็ดอยู่หลังบ้านค่ะ อยู่หลังครัวด้วย พร้อมโยนลงหม้อเลย เก็บต่อค่ะเก็บต่อ โอ้ นี่ดอกนี้ โอ้ ปุ๊บเลยอ่ะ โอ้ยรากแข็ง ดินแข็ง ถ้าบ่หดน้ำบ่ขึ้นดอกเนาะ เพราะดินแข็งไหม
อืมดินบ้าน
อืม
ดินคุณ อืม
นี่
ตา
สอง
สาเหตุไม่จิ้มอันเห็ดโคนไว้ให้อันค่านี่ก็
ฮะ
เอาเห็ดไม่ไว้ให้จิ้มเห็ดโคนโดยเฉพาะ
อยู่ไหน
ไปที่ไหนนี่ไอ้นี่มัน
โอ้ยหาบมันได้แค่ครึ่งเดียวเอง ดูค่ะ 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 รากมันได้แค่ครึ่งเดียวเอง ลึก
ดูดูไหนนี่แม่
นี่ดอกนี้ค่ะดอกนี้
สีเขียว
โอ้ กุบนี่ เราไม่ต้องไปเก็บเห็ดไกลค่ะ หลังครัวเลย ต้ม น้ำรอ โยนปั๊บเลย ก่อน นี่ ดอกงามๆ นี่
เก็บลูกโดดฉันจะเก็บลูกโดด
ไม่ต้องห่วงว่ามันไม่มีเชื้อ รากมันหักอยู่ข้างในละ อ่ะ รากมัน โอ้ยาว
น่าเอเอามือนี่จิ้มมือนั่นจับจะได้สูบใส่กล้อง
ฮะ จับไม่ถนัดเลย
เอามือนี่จิ้มมือนั่นจับดอกเห็ดหมดเดียวบางดอกเห็ดเดี๋ยวเราเก็บ
ว่ะ อืม ไม่ถนัดดิ โอ้ เห็นบละนี้
จิ้มถอนรากถอนโคนเลยแม่
เอา <laughs> เอาอีกละ น่ะ ตัดละ
เออ
อืม
เดี๋ยวนะเหลืออยู่ข้างล่าง
เอ๊ะ นี่ หอยกิน
อืม แบ่งกันกิน
ยาย ยายว่าอีอีมาเฝ้าเมื่อคืนแล้วกับเมื่อคืนเนี่ย
อุ้ย
อี ได้เยอะแล้วนะ เก็บต่อค่ะ
เก็บอยู่ฝั่งนี้ก็มีเด้อ
ฝั่งโน้นก็มีพี่สาวเก็บอยู่ ไอ้ที่มันผุดที่เก็บเลยเนาะ
เอ้า อันไหน
นี่
อันที่โผล่โผล่ดินอยู่นะ
อ่ะ
เราต้องเก็บไว้เจียว เอาเก็บเจียว มีหมูมากันได้เอาไว้เจียว ฉันจะกลับลูกโดด
เจ้าที่เจ้าทางเขาเห็นว่าไม่ค่อยได้กลับบ้าน เอาเห็ด มาต้อน ตัวตัวตัว ดินแน่นเลยดินแน่นมากๆเลยแต่เห็ด ออกมาได้เฉยเลยอะ มีหลายที่นะเห็ดออกเยอะเลย แต่ฝนไม่ตกถ้าฝนตกนี่คงจะออกเยอะเลย
ว่ามันยากเรียนอันนี้คือว่าบุ
หืม
คือว่าบุบุอยู่บนไหน
นี่
นี่ก่อนนะ
นี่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 
นี่นะกำลังบุ
บุขึ้นเนี่ย ต้อง ให้มันออกมาเบิดออกให้มันเหลือหากไว้เนาะ เสียมันมีอยู่แล้วก็ นี่กำลังแกง งามจ้ะ โอ้อันสอนอันสอนในหม้อเบิ่มเลย
ที่มันก็เหี่ยวแล้วอันอ่อนมันนะ อันน้อยมันก็เหี่ยวเขายกเขาแล้ว
เห็ดป๊อกก่อเห็ดดานก่อนับศูนย์
คุณเดียว อืม โอ้ อันนั้นพูดนี่แม่ปล่อยว่าเอาไว้นี่นะก็ไว้เจียวก่อน
ไว้ก่อนได้เจียวหนึ่งละล้านนะ
อืม
พี่แม่ดอกนึง
ถ้ามันบานนะมันได้เจียวเลยเนี่ย
สามดอกก็เจอ
เอาแต่ดอกโตๆ เนี่ยดอกที่กำลังผุดดินขึ้นมาก็มี แต่ยังไม่เก็บเก็บทิ้งอ่าปล่อยให้โตก่อน
โอ้ย
นี่ ทางนี้ก็มีกำลังผุดขึ้นมา ฝั่ง ฝั่งโน้นก็มีฝั่งโน้นพี่สาวเก็บ สมบูรณ์อุดมสมบูรณ์มีกินทุกอย่าง
ที่หมดเลยนะ
เบิดละ เหลือแต่แบบมาแบบนี้บ่แบบนี้บ่เอา
โอ้ย
เก็บเก็บไว้ก่อน อยู่พุ่นก็เก็บไว้ก่อน
เอา พอแก่งนะครับ
อู้แม่ปอยเก็บฟังนั่นเดี๋ยวอีก
ใหญ่แล้วก็อยาก
พอแกงแล้วจ้ะมาล้างกันเลย
โอ้
โอ้ยยังสมัครเขา หัน บ่เห็นหันว่านะหัน
อืม
ได้จากดอกมันได้ถึงสิบคนนะแต่ว่าอันนี้ผูกที่ไม่ได้
ถ้าปันบานนะมันบานดอกใหญ่ติ
อืมพอเนี่ยคนฝันของนาง
อืม เป็นน้ำเฮากินแล้วเฮาอันล่างแล้วโยน
เสียมันไป
เสียมัน มันไปน้ำเสียติ
มันมีเสียของมันนี่ได้เลย
ติ
นี่มันเกิดเองนะไอ้คนได้เนี่ยเพราะว่ามัน บ่ได้มีเสียมีอย่างหรอก แต่พอนี้เขามีเสียปุ๊บเขาเทน้ำล้างไปมันก็มีนะ
อืม
มันจะทำให้กินแล้วแกงก็เทไปเดี๋ยวนะ
อืม อืม
มันก็ยังลามเอาข้างมึงอู้ใหญ่นอนมันก็มีเลย แยกไปกินมันก็เก็บเก็บ
อืมโอ้
ตลกครับ
หากินง่ายจังติ
มันมีอันถ่ายลงเพลงใหญ่กับสะออนเขาเรียกกันตรงหนึ่งดอกอยู่ตันค่ะเขามีคงดูลงมาอ๋อเออ
หนักเนาะ มันบ่แม่นเห็ดเบาๆเนี่ย
มันเบาๆเด้มันเน่มเก่งมันจะเปียงเด้อขี้ดินบ่เด้
อืม เดี๋ยวค่อยล้างอันตักตักน้ำล้างอีกล้างรอบนึง
มัน
บ่ออกง่ายเว้ย
เก่งกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บดีอย่างนี้
ตาว่าโอ้
โลละสี่ร้อยไปแล้ว
เจ้าที่เจ้าทาง
อืมจะให้กินดิ
เขา อยากให้กินฮะนะหมาทึกหยามคักเป็นบ่นะ
สัตว์ อันเขาจงไว้ก็กินเบิดละเดสัตว์เจ้าของเรียนกำหนดพยายามเสีย
หมาบ่กิน อืม หมาบ่กี่มือหมาบ่กี่มือเห็ดออกให้กินมาแน่หันพ่อว่าเป็นตาเงืดบ่หัน
ปกติเขารอเป็นปีดิ
อืม อืมเขารอเป็นปี เห็ดออกบ่แม่นยามอ่ะก็
เฮ้ยเหรอ
เอาเห็ดสดให้หลานกินตินะหัน
อัด อัดฟีดไว้สองถุงไม่ได้ว่าเรียนกำหนดบ่มาละโอ้มันอีเสียแม่เอามันกินก็เดือดร้อนกินรสดำน้ำดิล่ะ
อืม
มาสมูกินแกงแด่เจียวได้ ปรุงหมูพอดี
ใส่อีกน้ำอ่ะ
คำหมูพอดีล่ะ
ล้างอีกรอบ
มามาซอยให้ซอยหนาให้บ้านหลังนี้ อืดแต่เนี่ยกิน
เอาที่ล้างสวยๆ
ยายว่าก็ได้กิน
ยายว่า
ให้เพื่อนๆดูก่อน
เดี๋ยวเมื่อคืนอีซ่องห้อยอีอีอีเจ้าไปซ่องเลยออกยามน้อยกิน
มื่นเนาะ
สไตล์เดียวกับยายอ้อเลยวะอยู่มันซองเห็ดอันซองผัก
ใหญ่
ย่ามันกิน
ไม่ค่อย
หวานหวานเลย
โอ้สองดอกนี่วางนี้สมอลืมเนาะ สดจากฟาร์ม
<laughs>
สดแท้ๆ
สด สดจากฟ้าไม่เท่าไหร่อยู่หลังครัวนี่สิ <laughs> เนาะ
สดจาก ต้นโอ้ย
อืม เก็บสดสด
สดกว่านี้ไม่มีแล้ว
สดกว่านี้ไม่มีแล้ว <laughs> ออกหลังครัวเลยค่ะ
สดกว่านี้ไม่มีแล้วจ้า
น่ะ
เก็บเลยแกงเลยอะไรจะสดขนาดนี้
อืม
โอ้ย สะอ่อนดีวะ เคี้ยวนี่หืมปุบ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 
กุ๊บกุ๊บกุ๊บ
ธรรมดาฉันไม่ได้กินข้าวไงฉันอดว่าไปกินแกงเห็ด
นี่ก็บอกกิน ยายส่วนกินบอกกิน
กินกับน้ำสองอย่าง
อีเก็บอีเก็บแกงเห็ด อ่าทอดซีนรอดกับ <coughs> กล้วย ยกไปเป็นผาน่ะแต่บอกกิน อืมแต่เช้าอยู่อยากกินอยากกินแกงเห็ดแซ่บๆอืม สวยไหมคะ มารอชมตอนแกงเสร็จนะคะ ใส่ผักนิดนิดหน่อยหน่อยๆเน้นเห็ดค่ะ ติดเตาดังไฟ แกงเห็ดกันจ้า ทุกอย่าง แบบบ้านๆไม่ต้อง อะไรมากมาย นะอุปกรณ์เสริมนะคะเนี่ย มันมีสำเร็จเลยติฮะ
อืม
อันเนี้ย
อืม
เออเขาสร้างเฮ็ดก่อนเนาะ
สำเร็จ
ตะกี้เขาบ่สมีเนาะ
อืม เฮ็ดเราบ่ได้เลยนะแต่เตาเขาก็ยังเฮ็ดเตาลิ้นเตาอย่างสมปีเตา
อืม อืมพัฒนาดิเนาะแบบ
ปิดไปก่อน
เอาแบบ ความสะดวกเนาะ อืม นึกว่าเราเจาะเองกระทะก้นหลุเนี่ย กว่าจะได้กิน
เอาไปหมกใส่ตองกินเอง
คนดัง
เอง
คนดังลืมหลังควาย แต่ไม่ได้
เอาเป็ดปลาหม้อได้เอาเคียงลูก
แต่ไม่ได้ลืมนะคะ
ลูกโดดจังหน่อยก่อน อันนี้ลูกโดด
ใส่ไปเลยลูกโดด
อ่ะ เผาลงไป
ทั้งโดดทั้งเต้นไปเลย พอละที่เคียงยังอยู่หรือ
เคียงนี่ดิ
ใส่ไปค่ะ อือฮึ
เครื่องแกง
เครื่องแกง
นี่เนื้อเห็ดล้วนๆ
เอาก้านจองมาคนดิ
ไม่ได้ใส่เครื่องแค่ คู่เดี๋ยวใส่เครื่อง
อ่ะ
ตาม เอาดูดูดู นี่ก็ เสร็จแล้วเครื่องก็ใส่เรียบร้อย
น้ำปลาชูรสทีหลัง
เรียบร้อยแล้ว
หรือ เรียบร้อยแล้วค่ะแกงเห็ด มาจ้ามาแซบแซบด้วยกัน
นี่ไงถังแตกอีกแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าอ้อด้วยนะคะจะมีคลิปดีๆมาฝากเรื่อยๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ชม สวัสดีค่ะ
แม็ก
แซ่บก่อน
แซ่บๆก่อน
กินแกงเห็ดสดๆนะ
หอนดิ
อยู่ไหน มากินแกงเห็ดละโงกเอามากินเห็ดละโงกแค่ยังกินแกงเห็ดโคนไหม
โอ้ย เดี๋ยวโมเขา